สวัสดีครับ ออกหมายพี่วันนี้มาขึ้นก็ไม่ได้ยิงเลย เห็นอยู่ตัวหนึ่งอยู่นู่นน่ะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเต่าหรือตะพาบ ผมก็เลยไม่ยิง ตัวประมาณสักโลกว่าๆฮะ เห็นไหม จุด ตรงกลางกล้องเลย ซูมมาอยู่อีกฟากหนึ่งครับ ประมาณ สิบเมตรได้ฮะ อีกอีกฟากหนึ่งของ ไม่แน่ใจผมมองไอ้นี่อ่ะ มองปากมัน ปากมันไม่รู้อ่ะ มันแอบ ตัวประมาณโลกว่าๆครับ ตัวประมาณ ขันเท่าขันนะฮะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ เลยไม่ยิง มองไม่ออกอะครับว่ามัน เป็นเต่าหรือว่าตะพาบ พอดีพี่ชะลอเขา เมื่อวานเขาบอกว่าปลาล่องดี ตัวไซส์โลนั่นเลยเขาแกโทรตาม ก็เลยไม่ได้มาวันนี้มาเงียบกิ๊บ แต่พี่แกก็อยู่นู่น ชะลอ แกอยู่สายสี่ ก็อยู่ใกล้กัน แกก็โทรตามพอดีแกก็เป็น เอฟ ซี ผมซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรจากผม แล้วก็อยู่ใกล้กันเขาก็โทรตาม พี่ชะลอ ก็ดูอีกก่อนสักชั่วโมงหนึ่งครับ ถ้าไม่มีตัวก็กลับแล้ว หรือไปทำรางแล้วก็ปีกโรลเลอร์ให้ลูกค้า แล้วก็แอบมาดูฮะ ชั่วโมงสองชั่วโมง พอได้หายเงียน <laughs> โอ้ไม่ได้ออกมาสองสามอาทิตย์แล้ว เอฟ ซี ก็ถามหาว่าช่างระไม่ออกมาเลยช่วงนี้ โอ้งานเยอะครับช่วงนี้ ทั้งรางทั้งไกทั้งปีกโรลเลอร์ โอ้อะไรสารพัดเลย ผมก็เลย ไม่ได้ออกเลย ก็วันนี้ก็ออกมาดูขึ้นต้น ขึ้นต้นมะพร้าวครับ ก็ใช้มินิตัวเดิมฮะ ไม่ยังยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ตัวนี้ก็จะเป็นราง รางไอเป็นรูฮะมินิ ก็โรลเลอร์สี่สิบเซนนะฮะ ตัวเดิม เดี๋ยวก็จะทำลูกปืนเขาอยู่อีกอีกประมาณสักห้าชุดนะฮะ พอดีมีลูกค้าเขาสั่งมา สองชุด อีกสามชุดก็เดี๋ยวก็เอาลงขาย ราคาก็จะหนีจากตัวปกติอยู่เกือบห้าร้อยนะฮะ อย่างตัวปกติมันขายอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย ตัวนั้นก็จะหนีไปอีกห้าร้อยอ่ะ อยู่ที่ประมาณพันสามฮะ ใส่ ใส่ยางเข้าไปแล้วเพราะว่า อ่า ลูกมันเนี่ย ลูกละห้าสิบอ่ะ คู่หนึ่งก็จะใส่บนล่างก็คู่ละร้อยก็เป็นสองร้อยค่าเขาทำอีก อะไรอีกก็อยู่ประมาณ พันสามฮะรวมส่ง ถ้าเก็บไปทางก็อยู่ที่พันสามห้าสิบมาเป็นลูกปืนฮะลูกปืนสี่ตัว ความสูงของตัวงานก็อยู่ที่ประมาณ สองเซนครึ่งเพราะว่ามันต้องใส่ลูกปืนข้างละข้างละ ข้างละประมาณห้ามิล แล้วก็ตรงกลางอีกสิบห้า ที่ร่องมันสิบห้าบนล่างอีกห้ามิลก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้า